สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะ เมื่อคืนนี้นะคะฝนตกหนักเลยค่ะสวนก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ ต้นถั่วฝักยาวนะคะใบใหญ่มากใบแข็งแรงมากนะแล้วก็ตอนนี้ติดดอกแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะติดดอกแล้ว เมื่อวันก่อนต่ายก็เพิ่งรดด้วยฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดไปนะคะ ปรากฏว่าเขาก็โอเคเลยนะคะเริ่มติดดอกออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะมี ช่อออกมาแล้วนะคะหลายๆจุดนะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเห็นถึงพัฒนาการที่ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับต้นบวบนะคะที่ต่ายได้ปลูกไว้ใน ล้อยางตรงนี้นะคะเดี๋ยวต่ายก็จะทำการขึงเชือกให้เขาหน่อยนะ คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาอัปเดตสวนนะคะยังไม่ได้มีการปลูกอะไรนะคะ ได้ปลูกพืชไปหลายอย่างหลายชนิดแล้วล่ะค่ะตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการบำรุงนะคะการดูแลนะคะเดี๋ยวจะขยายภาพให้ดูเนาะ อ่ะ อ่ะนี่นั่นเป็นบวบนะคะที่อยู่ในล้อยางนะ เดี๋ยวก็จะขึงตรึงเขานะคะให้เขาได้เลื้อยไปตามเอ่อเชือกที่เรามัดไว้ค่ะ เดี๋ยวมีต้นบวบอีกหนึ่งต้นนะคะอยู่ทางด้านหลังนู้นนะเดี๋ยวต่ายก็จะขึงเชือกไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะต่ายก็ได้เอาต้นบวบนะคะให้มายึดเกาะ กับเชือกนะคะที่ได้ขึงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในล้อยางนี้มีบวบอยู่สามต้นด้วยกันค่ะส่วนล้อยางนั้นนะคะมีบวบต้นเดียววัชพืชเกิดขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน เนี่ยนะคะเดี๋ยวต่ายก็จะต้องมาถอนวัชพืชด้วยนะคะทีนี้เท่าที่ต่ายสังเกตนะต่ายมาขึงเชือกช้าไป นะคะมาขึงเชือกช้าไปจริงๆต้องรีบมาขึงให้เร็วกว่านี้นะคะแล้วใบเขาเนี่ย เล็กนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยใบเล็กนะ ต่ายสังเกตดูนะว่ารอบไหนเวลาที่ปลูกแล้วต้นพืชใบใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยเขาจะให้ผลผลิตได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่รอบนี้ก็คือ ใบเล็กนะคะแต่เดี๋ยวต่ายก็จะบำรุงดูแลกันต่อไปนะคะ ดูสิคะวัชพืชคือเพียบเลยนะคะ โอ้โหเขานี่เกิดเก่งจริงๆเลยนะยิ่งช่วงฝนตกแบบนี้นะคะทุกคน เกิดมาไวมากๆ เดี๋ยวขอถอนวัชพืชก่อนนะ เนี่ยนะคะใบเขา ถ้าใหญ่กว่านี้โอเคเลยนะเนี่ย คือเนี่ยถ้าใหญ่อย่างเงี้ยโอเคนะคะ โอเคเขาจะให้ผลผลิตดีเท่าที่ต่ายสังเกตนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะ ถ้าใบใหญ่ตั้งแต่ ยังเล็กอยู่เนี่ยจะให้ผลผลิตดีเหมือนต้น ถั่วฝักยาวเนาะเนี่ยด้านนั้นใบใหญ่นะคะมีแนวโน้มที่จะให้ผลผลิตดีมากนะคะ นี่ก็พาทุกคนนะคะมาทำอะไรนิดๆหน่อยๆในสวนนะคะ ทำค้างผักให้ผักได้เลื้อยนะคะถอนวัชพืชพาอัปเดตต้นถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วฝักยาวที่ปลูกลงในแปลงนี้ก็เจริญเติบโตขึ้นมาดีมากแล้วนะคะนี่เป็นต้นกล้าแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆอัปเดตต้นผักบุ้งสักหน่อยนะคะที่ต่ายได้ปลูกไว้ในล้อยางนะ เนี่ยค่ะเขาก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ ล้อยางที่อยู่ข้างๆต้นถั่วฝักยาวนี้นะคะ กำลังเจริญเติบโตดีเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกลงมาด้วยนะคะผักบุ้งชอบน้ำค่ะ มาดู เอ่อทางนี้กันบ้างนะคะที่ต่ายได้ย้ายปลูกเมื่อวานเนาะ ต้นแรดิชนะคะที่ได้ย้ายปลูกนะ ที่ต่ายทำคลิปให้ชมกันไปนะคะว่าต่ายเอากระถางมาครอบหลังจากที่เขาที่ย้ายเขานะคะตอนนี้เขาก็ตั้งตัวได้แล้วนะคะทุกคน ตั้งตรงค่ะไม่เหี่ยวไม่เฉานะยิ่งได้ฝนมาเมื่อวานนี้ด้วยนะคะพอดีเลย สำหรับในกระถางนี้นะคะ ที่เราขุดย้ายมานะ ต่ายก็มีการกระจายปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนแรกเขากระจุกตัวค่ะ อยู่มุมใดมุมนึงเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ต่ายก็ย้ายปลูกแล้ว ให้เขาห่างๆกันสักหน่อย อย่าชิดกันเกินไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีแรดิชสองล้อยางด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ แรดิชพันธุ์นี้นะคะ จะไม่ใช่แรดิชหัวใหญ่นะ ก็จะเป็นแรดิชลูกเล็กๆนะคะ เชอรี่นะคะ เขาเรียกว่าแรดิชพันธุ์เชอรี่ค่ะ แล้วก็ต้นผักชีฝรั่งค่ะทุกคนที่ได้ย้ายมาปลูกนะคะ หลังจากที่ปลูกในกระถางมานานเป็นปีเลยอ่ะ เก็บกินได้เป็นปีเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้นเขาโทรมไปนะ ก็ได้ย้ายมาปลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาได้มีชีวิตใหม่ ปรากฏว่าเขาก็รอดให้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ดีเลยทีเดียวนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ยปลูกรอบเดียวเนี่ย คือกินได้ตลอดจริงๆอะ เวลาต้นเขาโทรมเขาอะไรอย่างเงี้ย บำรุงดูแลหรือว่าย้ายปลูก มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าได้ชีวิตใหม่อ่ะ อืม ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโหระพากันบ้างนะคะ สำหรับโหระพาที่จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะเป็นโหระพาที่ต่ายปักชำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ขยายโดยการ เอ่อ เอายอดมาชำนะ ก็คือเอาลำต้นค่ะ เนี่ยจะชี้ให้ดูนะคะ เป็นลำต้นแบบเนี้ย เนี่ย ปักไปเลย ปักปักไปนะคะ ปรากฏว่าพอปักไปแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เขาเจริญเติบโตตั้งชู นี่ลำต้นเขา นี่ต้นเขา นี่ต้นเขานะคะ นี่ค่ะ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่อย่างนี้เลย ก็คือปักปักไปแล้วเขาก็เจริญเติบโตของเขาอะค่ะ นี่ค่ะ โหระพาปลูกง่ายมากๆนะคะ เขาแค่ปักปักเท่านั้นเองนะ ใครสะดวกชำยอดก็ชำยอดนะคะ ใครสะดวกปักลำต้นนะคะ ก็เอาลำต้นมาปักได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ติดรากแล้วเขาก็จะเจริญเติบโตมาของเขาเอง นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ เริ่มต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วใบเขาก็แทงแตกออกมาเองนะคะ นี่ตอนแรกที่ปักนี่ค่ะ กิ่งที่หักเนี่ยค่ะ เขาเกิดให้ง่ายมากๆนะคะสำหรับโหระพานะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเที่ยวชมสวนเนาะในช่วงฝนตกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ